เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันประจำวันนี้นะคะ กับวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ วันนี้เราจะเริ่มต้นกันนะคะที่การจัดอันดับสถานการณ์ข่าวสารทั่วโลกนะคะจากทางนิตยสารไทม์ซึ่งก็จัดว่าเป็นนิตยสารเชิงข่าวนะคะชื่อดังของโลกเลยทีเดียวค่ะ และก็ปรากฏว่านะคะหนึ่งในสิบหรือว่า Top สิบ นะคะ World News Story ได้มีเหตุการณ์ค่ะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานั้นถูกจัดอยู่ในอันดับด้วยนะคะโดยข่าวการเคลื่อนไหวค่ะของทางกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปชหรือกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นนะคะก็เหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะคะที่มีการเคลื่อนไหวกันออกมาแล้วก็ลงลงเอยนะคะด้วยการเผาสถานที่ต่างๆทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดปรากฏว่ารวมอยู่นะคะในอันดับที่สิบในข่าวเด่นของโลกประจำปีนี้ด้วยค่ะโดยนิตยสารไทม์นะคะระบุว่าได้เกิดความเคลื่อนไหวและก็ข่าวสารขึ้นมากมายในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมที่ผ่านมาในประเทศไทยเมื่อผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลจำนวนมากได้รวมตัวกันที่บริเวณย่านธุรกิจใจกลางกรุงเทพมหานครเพื่อแสวงหาหนทางในการโค่นล้มรัฐบาลที่กลุ่มผู้เคลื่อนไหวเล็งเห็นว่าเป็นกลุ่มชนชั้นสูงผู้มีอภิสิทธิ์ในสังคมและไม่ได้มาจากความเป็นประชาธิปไตยโดยมีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าเชิงในนามของกลุ่มผู้เคลื่อนไหว นอกจากนี้ค่ะทางไทม์ยังระบุอีกว่านักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่าการประท้วงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความแตกร้าวที่ขยายวงกว้างมากขึ้นในประเทศไทยระหว่างคนเมืองและคนชนบทคนรวยและคนจนและกลุ่มคนสนับสนุนพระมหากษัตริย์และกลุ่มประชานิยม การประท้วงนะคะได้แปลเปลี่ยนเป็นฉากของความรุนแรงด้วยการประทะกันระหว่างกองกำลังรัฐบาลและกลุ่มผู้ประท้วงนำไปสู่ผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด คนและบาดเจ็บกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน ทำให้เหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะคะตกเป็นที่จับตาของสื่อต่างชาติไปทั่วโลกโดยมีรายงานและแพร่ภาพแทบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากแนวเขตต่อสู้ในพื้นที่กรุงเทพและแม้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะสงบลงแล้วแต่อารมณ์และความรู้สึกของผู้คนนั้นยังคงค้างค้างอยู่ในสังคมไทยโดยในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงก็ยังคงรวมตัวในกรุงเทพเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อราวหกเดือนก่อนซึ่งนิตยสารไทม์นะคะยังได้ทิ้งท้ายเอาไว้อีกด้วยค่ะว่าการเคลื่อนไหวและการประท้วงนั้นจึงมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตค่ะ ส่วนนะคะอันดับที่เหลือค่ะก็ประกอบไปด้วยนะคะอันดับหนึ่งข่าวแผ่นดินไหวในเฮติที่มีผู้เสียชีวิตกว่า สองแสน คน อันดับสองเว็บไซต์ WikiLeaks นะคะที่มีการเผยแพร่เอกสารลับทางการทูตของสหรัฐอเมริกากว่า สองแสนห้าหมื่น ชิ้นขึ้นไปนะคะเมื่อไม่กี่สัปดาห์นี้อันดับสามค่ะปฏิบัติการกู้ภัยช่วยเหลือคนงานเหมือง สามสิบสาม คนในชิลีเมื่อเดือนตุลาคม อันดับสี่น้ำท่วมครั้งใหญ่ในปากีสถานอันดับห้าพฤติกรรมการยั่วยุของเกาหลีเหนือที่จมเรือรบเกาหลีใต้และยิงปืนใหญ่ถล่มเกาะของเกาหลีใต้อันดับหกแอฟริกาใต้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกอันดับเจ็ดข่าวเยเมนเป็นแนวรบใหม่ของสงครามกวาดล้างการก่อการร้ายอันดับแปดมาตรการรัดเข็มขัดในทวีปยุโรปนะคะอันดับเก้าสงครามยาเสพติดในประเทศเม็กซิโกค่ะส่วนอันดับสิบนะคะก็เป็นข่าวการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมนั่นเองซึ่งข่าวดังกล่าวและการจัดดังกล่าวนะคะของนิตยสารไทม์นั้นไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะท่านผู้ชมคะโดยสำหรับการเข้าไปติดอยู่ในหนึ่งในสิบของสถานการณ์ข่าวโลกนะคะที่จัดโดยนิตยสารไทม์นั้นนะคะเพราะว่าแต่ละเหตุการณ์ค่ะล้วนแล้วแต่เป็นเหตุของความสูญเสียหรือที่เรียกกันว่าเป็นข่าวร้ายนั่นเองอีกทั้งนะคะในมุมมองของนิตยสารไทม์นะคะที่มีต่อแนวทางการเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชก็ยังได้มีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าการชุมนุมต่อสู้นั้นจะต้องหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งในอนาคตอันเนื่องมาจากนะคะไฟแค้นที่สุมอยู่ในความรู้สึกของมวลชนนั่นเองค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก